ที่พี่ผ่านกระบวนการทดลองใช้วัสดุรองพื้นมาต่างๆนานาเนี่ย
ครับ
ตั้งแต่แกบตั้งแต่หลายๆอย่างเนี่ยจนพี่มาเจอผมเนี่ยแล้วพี่ก็มาทดลองใช้เปลือกมะพร้าวจากน้อยไปหามากเนี่ย
ครับ ครับ
อยากรู้ว่าเอ๊ะ ที่ลองเล่าเนี่ย ในข้อหัวข้อที่3เนี่ย
ครับ
แต่ละวัสดุรองพื้นแต่ละอย่างมันมีข้อดีข้อเด่นข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรเพื่อเป็นความรู้
ครับ ได้ครับ จริงๆที่เราทดลองวัสดุรองพื้นทั้งหมดเนี่ยนะครับ
อ่า
แกบเป็นวัสดุที่รองพื้นที่ดีที่สุด
ครับผม
นะครับแต่ปัจจุบันมันแพงที่สุด
อ่าฮะ มันแพงที่สุด
<laughs> แพงที่สุดนะครับ
<laughs> มันแพงที่สุดอ่าฮะ
นะครับ ตัวที่รองลงมาเนี่ยที่เราเคยใช้มาก่อนก็จะเป็นพวก
อืม
เป็นขี้เลื่อย
ที่เรื่อยอ่าฮะ
หรือเป็น ก้อนเห็ดที่ใช้แล้ว
อ่าอ่า
นะครับที่เรามาใช้นะครับนะแต่
อืม อ่า
มันก็ยังมีปัญหาเรื่องความชื้นแล้วก็เอาไว้เวลาใส่ในคอกหมูเนี่ยหมูก็ชอบกินมาก
อ่า อ่าอ่า
กินเสร็จแล้วเนี่ยมันมีปัญหานะเพราะว่ามันจะท้องเสียได้
อ่า ท้องเสียได้อ่า
ใช่นะครับ ทีนี้พอใช้ไปเรื่อยเนี่ยไอ้แกบก็หายากนะครับ
อ่า
เราก็คิดว่าเอ๊ะ
ขี้เลื่อยก็ยังหายากอีกและแพงด้วย
ก็ยังหาอะไรอีกใช่ก็น่าจะเป็นมะพร้าวแล้วล่ะ
<laughs> อ่าอ่าฮะ
<laughs> ที่มะพร้าวเราก็แบบ ที่ไหนแล้วที่มีในราชบุรีกลายเป็นว่าในราชบุรีเนี่ย
อ่า อ่า
ทำมะพร้าวอ่อน
ครับจะเป็นเมืองผลิตมะพร้าวน้ำหอมเลยแหละอ่า
นะ ใช่ที่ผมก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันจะใช้ได้หรือเปล่า
อ่าอ่า
ผมก็ไปหาคุณหนุ่ยใช่ไหมฮะ
ใช่มา
มาทดลอง
พี่ก็มาเจอกันแล้วก็มาคุยกันว่าเออมันเป็นไปได้ไหมก็เริ่มจากการทดลองเล็กๆอ่า
ใช่ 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 เริ่มทดลองว่าตอนนั้นเนี่ยผมจะใช้ ประมาณ ใช้แกบเยอะกว่า
อ่าใช่
ใช้แกบเนี่ยประมาณ70ด้วยซ้ำไป 70%แล้วมะพร้าวใส่นิดเดียวประมาณสัก30%นะครับ
อ่าอ่า อ่า ใช่อ่า
ปรากฏว่าเอ้ยมันต้นทุนก็ยังแพงอยู่
อ่าอ่า
<laughs> ก็ลดลงมาเรื่อยๆครึ่งหนึ่ง
อ่า
ลดลงมาจนถึงใช้แกบแค่10%
อ่า
แล้วมะพร้าว90%
อ่า
ช่วงหลังผมอ่ะลองไปเลย9 100%
100%ไปเลย
100%ปรากฏว่า ได้
อ่า
สิ่งที่ไม่คาดคิดที่เราเจอ
ครับ ครับ
ณที่เราใช้มะพร้าวนะครับปรากฏว่าเขาเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องท้องเสียเลย
อ่า อ่าเพราะว่าอย่างที่พี่
<laughs> ครับ ครับ
เรื่องแกบกับเรื่องของ
ครับ
ขี้เลื่อยเนี่ยก็ยังมีปัญหาเรื่องท้องเสีย
ครับ ครับ
แต่ในเปลือกมะพร้าวเนี่ย
ครับ
มันไม่ท้องเสียเพราะมันมีเหตุผลสองอยู่คือมันมีสารแทนนินของตัวเองสารแทนนินมันมีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อใช่ไหมฮะและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ครับ อืม ครับครับ ครับ
อ่าที่พี่มาเจอผมแล้วก็ดูวิเคราะห์เปลือกของผมแล้วว่า
ครับ ครับ
เลือกที่จะใช้เปลือกผมเพราะว่าหนึ่ง สถานที่ที่เรากองเปลือก
ครับ
เรากองบนพื้นปูน
อืม ครับ
ที่มัน control
ครับ
เรื่องของความสะอาดได้ เพราะถ้ากองบนดินเนี่ย
ครับ
เชื้อโรค
เชื้อโรค
มันจะมีมาอีโคไลคอลิฟอร์มอะไรก็แล้วแต่มันมาได้แต่เรากองพื้นปูนเนี่ยมันสะอาดใช่ไหมฮะเออมันก็เป็นปัจจัยอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็
ใช่ ใช่ครับ ครับ อืม ครับ ใช่
ที่สำคัญที่สุดที่
ครับ
ในเปลือกมะพร้าวมันมีตัวแทนนินแต่พี่ต้องอธิบายว่าแทนนินเนี่ยพี่ใช้ประสบการณ์ตรงแล้วมันเกิดประโยชน์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคือ เวลาใส่ไปในคอกเนี่ยหมูเขาก็มีนิสัยที่จะไปเคี้ยวอยู่แล้ว
อ่า ใช่
เคี้ยวบ้างกินบ้าง
อ่า
แล้วเปลือกมะพร้าวอ่อนเนี่ยข้อดีคือว่ามันเป็นมะพร้าวที่เขาเรียกเส้นใหญ่มันไม่ยาว
อ่า อ่าไม่ยาวใช่
มันสั้น
แล้วผมเลือกเปลือกที่มันสไลด์บางๆมาให้พี่ด้วยอ่า
ครับ ใช่ พอเขากินเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ เขาไม่มีปัญหาต่อการถ่าย
อ่าอ่า
สามารถที่จะถ่ายได้แต่เขาไม่ได้กินมะพร้าวเป็นหลัก
อ่า อ่าอ่า
เพราะว่าเขาเคี้ยวเล่นแค่นั้นเอง
อ่าเป็นของเคี้ยวเล่นเหมือนเป็นของสนุกอาหารเสริม
ใช่ ครับการที่เขาเคี้ยวเล่นเนี่ยก็คือเขาได้แทนนินไปด้วย
อ่า อ่า
พอได้แทนนินไปด้วยเนี่ยที่เราสังเกตว่าปัญหาเรื่องท้องเสียเนี่ยไม่มี
อ่า
มันลดลงไปแล้วก็ไม่เจอเลยนะครับ
ไม่เจอเลยโอ้นี่กลายเป็น
นะครับ
ข้อดีโดยบังเอิญ
ใช่นะครับนะ
อ่า
มันเป็นข้อดีที่ว่าเอ๊ะวัตถุดิบที่วัสดุที่เหลือใช้ทางการเกษตรอันเนี้ย
อ่า
มันมีประโยชน์สำหรับหมู
อ่า
หลุมในระบบนี้เลยนะครับ
อ่า อ่า รู้ไหมครับที่แทนนินเนี่ยมันมีประโยชน์กับวงการสัตว์หลายอย่างเช่นคนที่เลี้ยงปลาเนี่ยเอาตัวแทนนินเนี่ยไปฉีดในบ่อปลาเนี่ยก็ช่วยรักษาป้องกันเชื้อโรคได้นะ
ครับ อืม ครับ อืม อ๋อครับ
และแทนนินบริสุทธิ์นะฮะ
ครับ
ที่สะอาดเพียวๆเลย
ครับ
ใช้อุตสาหกรรมเวชภัณฑ์นะ
อืม
เรื่องของ ครีมบำรุงหรืออะไรต่างๆบนใบหน้าเนี่ยก็ใช้ตัวแทนนินที่เกรดมันมีหลายเกรดนะแต่อย่างเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปคัดเกรดอย่างนั้นสามารถกินโดยตรงได้เลย
ครับ อืม ใช่ครับ อ๋อครับครับ
แทนนินเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์
ครับ ใช่
อ่า
ก็จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เอ้ยมันเจอโดยบังเอิญ <laughs> เจอบังเอิญนะครับแล้วก็
เจอดังเอิญเออแต่กลับเป็นจุดสำคัญ
จุดสำคัญนะครับ
เออ
แล้วก็จริงๆเนี่ยผมคุมตั้งแต่เรื่องอาหารแล้วว่าอย่างอาหารเนี่ยนอกจากเราไม่ใช้ฟอสฟอรัสแล้ว
อ่าฮะ อ่าฮะ
เรากลัวเรื่องท้องเสียเราไม่ใช้ปลาป่นเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นหมูหลุมเนี่ยจะกินอาหารที่เป็นเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร เป็นที่
เป็นสารอาหารที่เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติหมดเลยไม่ใช้เนื้อสัตว์เลยไม่ใช่เนื้อปลาเลยอะไรเงี้ย
เออธรรมชาติหมดเลย เออแล้วก็
นะครับ
จะพูดว่าเป็นออร์แกนิกก็ว่าได้
ใช่
เพราะมะพร้าวผมเนี่ยก็เป็นมะพร้าวออร์แกนิก
ครับ อืม
และเปลือกมะพร้าวก็เท่ากับเป็นเปลือกมะพร้าวออร์แกนิกด้วย
อ๋อครับครับ
กลายมาเป็นวัสดุของพี่
ใช่
ได้เลย
เออจริงๆผมก็โชคดีมากที่หาเปลือกมะพร้าวที่เป็นออร์แกนิกได้ <laughs> เพราะมันจะเป็นขั้นตอนที่เราจะทำเป็นฟาร์มออร์แกนิกได้เลย
ใช่ใช่ฮะ
เป็นฟาร์มได้เลยนะครับในส่วนเนี้ยผมถือว่า เป็นโอกาส
อ่าฮะ
เป็นโอกาสที่หมูเนี่ยมันต้องใช้วัสดุรองพื้นเยอะมากนะครับ
อ่าฮะ ซึ่งซึ่งซึ่งพอดีผมก็มีผลิตมะพร้าวเยอะ
เอ่อ ครับ
สามารถ support ซึ่งกันและกันได้เลย
ครับ ครับ
ในขณะเดียวกันผมเองก็เป็นลูกค้าพี่นะ
ครับ ครับ
ซื้อ วัสดุที่ผ่านกระบวนการหมักแล้วก็คือ
ครับ ครับ
มูลหมูกับเปลือกมะพร้าวเนี่ยแหละกลับมาใช้ในเปลือกมะพร้าวผมด้วยเหมือนเป็นการ
ครับ ครับ
trade กันไป trade กันมาเลยอะ
ใช่ ในแรกเริ่มแรกเนี่ยที่เราเลี้ยงหมูหลุมเนี่ย
อ่าฮะ
สิ่งที่เราขายไม่ได้คือปุ๋ย
อ่า
เพราะว่า ช่วงนั้นเนี่ยปุ๋ยเคมีมันไม่แพงนะครับไม่แพงแล้วก็ผมก็ใช้วิธีแจก
ไม่แพงครับ เออ อ่าอ่า
แจกแล้วก็
ให้คนรู้ก่อน
ให้คนรู้ก่อนนะฮะ
นะฮะ
แต่ตอนนี้นะครับก็เนื่องจากปุ๋ยเคมีเนี่ย เป็นวิกฤต
อ่าเป็นวิกฤตราคามันแพงขึ้นแล้วนะ
เป็นวิกฤตใช่แล้วก็เขาก็คนส่วนใหญ่ที่ประกอบอาชีพก็เริ่มหันมาเป็นอินทรีย์ละ
อ่าฮะ ใช่ใช่
นะครับ ก็ทำให้การผลิตปุ๋ยหมูหลุมเนี่ยค่อนข้างไปได้ดีหมายความว่าที่ขายเนี่ยมีคนที่ตอบสนองบ้างนะครับที่จะไปซื้อไปใช้นะครับ
อืม อ่าฮะ ใช่ใช่ ใช่ผมมันหนึ่งแหละที่ใช้อยู่
ยังไม่พอ
ยังไม่พอให้ผมนะ
ยังไม่พอนะครับยังไม่พอเราตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้วัสดุรองพื้นที่เป็นแกลบเนี่ย
อ่าอ่า
อยู่ประมาณ100 ถึง 200 ตันต่อปี
อ่าอ่า
จริงๆก็เทียบกับคุณหนุ่ยก็คงไม่เยอะ
เยอะเออ
นะครับ แต่มะพร้าวเนี่ยมันจะใช้เยอะขึ้น
อ่าใช้เยอะขึ้น
ก็ใช้อยู่มาสัก200 ถึง 300 ตัน
อ่าแต่ผมมีเยอะมาก
อ่า ครับ ครับ
ในเครือข่ายของพี่เนี่ยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่นะผมสามารถบริการส่งได้หมดเลยเพราะว่าด้วยเราอ่ะเป็นผู้ผลิตมะพร้าวรายใหญ่
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับ
ค่อนข้างจะมีเปลือกที่มีความสะอาดหลักๆเลยมีความสะอาดเพราะเราพี่ก็ไปดูมาแล้วด้วยตาตัวเองว่าอยู่บนพื้นปูนทั้งหมดแล้วก็มีระบบการเก็บรักษาจัดส่งพร้อมเออ
ครับ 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 ครับอืม
เรียกว่า
ครับ
ไม่ต้องกังวลเรื่องปริมาณที่จะมา support ในระบบการเลี้ยงหมูหลุมทั้งประเทศไทยเลยนะ
ครับ ใช่ <laughs> ใช่น่าจะ support ได้หมดเลยนะครับ
เออเพราะผมมีปริมาณเปลือกวันละ30 ถึง 50 ตันต่อวันเลย
อืมครับครับ
เออซึ่งตัวเนี้ยอ่า เนื้อเชื่อว่าเพียงพอต่อระบบการเลี้ยงหมูหลุม
ครับ
ได้อย่างสบายเลย
ครับก็คือตอนนี้มันเป็นทางออกของการเลี้ยงหมูหลุมเลยนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยที่เราเลี้ยงหมูหลุมเนี่ยก็คือว่าวัสดุรองพื้นเนี่ยเป็นปัญหาสำหรับเรา
อ่า อ่าต่อไปไม่ใช่ปัญหาอีกแล้ว
ใช่
เออ
แล้วก็อันนี้เป็นการจัดการนะฮะการจัดการเรื่องคอกเรื่องอะไรเนี่ยเป็นจัดการถ้าจัดการดีเนี่ยนะฮะมันก็ทำให้
เออ
ได้หมูที่มีคุณภาพ
ได้หมูที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดโรคปลอดภัย
ครับ ครับ
อ่า